ทายเงาอนิเมะวันพีซซีซั่น2เหมือนเริ่มครับ
วันนี้ใครวะ
รูปแรกอุ้ยผมแบบนี้โอเด้งแน่นอนครับ กีตาร์บรูค อันนี้คิลเลอร์ครับ อุ้ยองค์หญิงมาวีวี ต่อมา อันนี้ในพลนี่อะไรวะที่มันมีนกอยู่บนหัว ผลผ้า เซนโกคุครับอันนี้ มีดาบทาชิงิแล้วกัน พี่เสกมาล็อบรุจิครับ แล้วก็โหอันนี้ใครวะเหมือนนามิเลยอะใครวะผู้หญิงแล้วผม แต่ถ้าเอานามิมันก็จะง่ายเกินไปใช่ไหม ภาค โคลอสเซียมรีเบคก้า แล้วก็อันนี้ ผมไม่แน่ใจเลยอะผมทายผิดไอชื่อตัวนี้บ่อยมากคาเวนดิสแล้วกันนะ ตัวสุดท้ายมีแต่ทรีไม่มีแต่ทู ถ้าชอบอย่าลืมติดตามไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้พี่ NEGI และทีมงานด้วยนะครับ